ป๊าดครับพี่น้อง ต่อฮังมาทางนี้แฮ่งมีแต่ฮังใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ตอนซ้อน ต่อฮังครับพี่น้อง โลละจักบาทเนาะยายเป็ด ต่อฮังมื้อนี้ โลละ 450 บาทครับพี่น้อง ขายส่ำราคาส่งนะครับ เพิ่นเป็นแม่ค้าแบบเอามาส่งนะครับพี่น้อง ก็มีรับต่อไปขาย ราคาก็จะขยับขึ้นอีกนะครับพี่น้อง ขายราคาเดียวนะครับ ราคาส่ง
มาเด้อค่ะ
ร้านแม่เป็ดนะครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน เพิ่นก็จะมีพวกเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ก็จักหน่อยก็ขึ้นมา จิโปมก็หลายครับ ข้างหลังครับ จิโปมเพิ่นก็นับไว้ส่งลูกค้าแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นกระสอบกระสอบข้างหลัง หรือว่ากบนานี่ก็บ่แพงครับพี่น้อง แล้วเพิ่นเฮ็ด
ก็มีเด้อกบนา
ถุงละ 100 เพิ่นก็เฮ็ดถุงใหญ่ๆ ครับพี่น้อง งามๆ ผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน